ก็
<coughs> โอเคนะฮะมาพบกับรายการ HSGR กันอีกแล้ว ไม่ได้เจอกันมานานนะคุณฟ้าใช่ไหมฮะ
<coughs> อะไรติดคอ
<coughs> พยากรณ์อากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดี มี ช่างมันโอเคนะ ไม่ได้เล่น Minecraft มานานแล้วใช่ไหมคุณฟ้า
ใช่
ทำอะไรมึงเนี่ยทำอะไรมึงเนี่ย
ยืนมองท้องฟ้าไง
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ก็เธอบอกท้องฟ้าแจ่มใส
อันนี้เวอร์ชันอะไรฮะคุณฟ้า
1.7.5
1.7.5
ใหม่ล่าสุดนะ
อันใช่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมากเท่าไหร่ นอกจาก มันเปลี่ยนมานานแล้วมั้งรู้สึกไม่ได้เล่น Minecraft มานานน่าจะเปลี่ยนจากเวอร์ชัน1.7.2
ไอที่ชอบอะ
หรือเปล่าวะ
ไอที่ชอบอะดอกไม้มากกว่าสวย
อันนี้เรามาเปิดฉากกันตรงไหนฮะคุณฟ้า
เออบนภูเขามั้ง
อันนี้เป็นฉากที่เราจะมาทำ MV เพลงไม่บอกเธอนะฮะ ใช่ไหมคุณฟ้าไปไหนแล้ว
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่นะ เดี๋ยวเราจะมาทำ MV กันแล้วเดี๋ยวเราจะ
กับบ้านหลังนั้นอะ
on air เร็วๆนี้ อะไรประมาณนั้นนะ
คุณเฟื่องเลย
ใครรอฟังอยู่ก็ดีนะ
ทำไมมันเด่นอยู่อันเดียวอะเฟื่อง
อะไร
ไอเนี่ยมันมีกากบาทบนต้นไม้อะ
ฮะ อันนี้ก็คงเป็น <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ
ฝีมือมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยมันต้องเป็นสมบัติแน่ๆเลยในเนี้ย ต้องขุดลงไปดู
มันเหมือนแบบกากบาทในแผนที่อะไรอย่างเงี้ย
ลงไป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  โอ้ และสาระเว้ย ตัดไปตัดไปขึ้น ไอ้ไก่
เนี่ยก็หิมะหิมะมันก็อยู่ตรงนะหย่อมหนึ่งอะ
อันนี้เราแค่มารีวิวชั่น 1.7.5 นะ ก็ ไม่ค่อยมี รู้สึกจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จาก 1.7.2 มากหรือเปล่า เฮ้ย เวอร์ชันไหนวะที่มันมีพวกดอกไม้กับพวกปลาเพิ่มมาเยอะ เจ็ดจุด
1.7.2
จุด ละมั้ง จำไม่ได้นะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นกันมานาน
พูดถึงว่าปลาเนี่ยกินได้ทุกตัวไหม
อยู่ดีก็คิด ก็ไม่แน่ใจอะ เราต้องลองเปลี่ยน game mode ดู เฮ้ย จะ โอเค เฮ้ย เสกปลามาให้หน่อยคุณฟ้าอยู่ไหน
อืมอยู่ตรงริมแม่น้ำ เนี่ยคือถามว่ามีปลาเยอะอย่างเงี้ยแล้วกินได้สดๆไหมกินได้ทุกตัวไหม
ไม่แน่ใจไง เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดู โอเค ไหน เอาปลาเสกปลามาสิ จะชิมให้
อันเนี้ยตัวเก่า
เฮ้ย เดี๋ยว ต้องเสก เอาเสกปลามา เสกปลามา
เงียบเงียบ เงียบ
นี่คือปลาทั้งหมดนะ
เงียบ
นี่ปลานิโม่นี่หว่า
เงียบ
โคตรเจ๋งเลยนะ เขาจะเป็นไงล่ะ นี่คือปลาทั้งหมด ใช่ไหมคุณฟ้า
ปลาทั้งหมด
เฮ้ยก่อนอื่นเราต้องวิ่งไปวิ่งเล่นก่อนให้ หลอดเลือด เอ้ย ไม่ใช่หลอดอาหารมันลด เอ้ย เอ้ย เจะ ทุบทุบ เฮ้ย วิ่งไป อื้อหือ เหนื่อยเหลือเกิน
เบ่งเบ่ง
เหนื่อยมากเลย ให้หลอดอาหารมันลดไม่ใช่ให้เลือดมันลด
เบรกเบรก
no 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 วิ่ง มึงเหนื่อยจังโอ้โดนเฮ้ยเก็บไข่เก็บไข่
พูดถึงว่าเดี๋ยวนี้มีม้าแล้วก็ไม่วิ่งกันแล้วเนาะ
ความจริงความในความคิดอยากให้คิดว่าทำไมครับออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออเปลี่ยนเวอร์ชันไปมาไปมา เดี๋ยวคิดว่า <laughs> ถ้าไปเรื่อยๆน่าจะมีเครื่องกลอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาฮะ
เดี๋ยวก็มีรถไม่ต้องใช้ม้าไม่ต้องใช้เดิน
เออใช่ใช่ถ้าเวอร์ชันมัน แต่มันก็เริ่มไม่เป็น survival เท่าไหร่แล้วเนาะ
เออ
เพราะมันมีของเยอะเกินไปโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
พอแล้ว อย่ามานี่แหละนั่ง
โอเคมาชิมชิม เฮ้ยเดี๋ยวลองกินปลา เอ้ยอันนี้คือปลาปิ้งแล้วใช่ไหมฮะคุณปลาคลิกขวาเกือบลืมไปแล้วเนี่ยวิธีกินยังไงเฮ้ยชิมอันนี้กินได้นะ ต่อไปกินอันนี้เฮ้ยกินได้กินได้แซลมอน
กินได้แบบกินสดๆ
เฮ้ยปลากระเป้ากินไม่ได้นะโอเค
ก็คงจะแหงนะ
ตัดไป เอ้ยเดี๋ยวหรือว่าเรา
ต้องเผาก่อน
หายหรือว่าเราหายหิวแล้ววะเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนวิ่งก่อน วิ่งวิ่ง เฮ้ยจะวิ่งไปวิ่งไป ไปให้สุดขอบฟ้า
หรือว่ามันต้องปิ้งก่อนเปล่า
มันปิ้งไม่มันไม่มีแบบปิ้งนะ เท่าที่ดู
อืม
มันไม่มีแบบ
มาปิ้งเองอะไรเงี้ย
ทำไมมันไม่เหนื่อยเอ้ยมันไม่หายมันไม่หิวเดี๋ยววิ่งกลับวิ่งกลับ
ไปไหนอะไรเนี่ย
ปลาไข่ทิ้ง ทำไมไก่เยอะจังเลยเฮ้ยเก็บไข่ ปลาไข่ทิ้ง
มาเร็วเซ่
เก็บไก่ปลาไข่ทิ้ง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไข่เต็มเลยไข่เก็บไข่ปลาไก่ทิ้ง
<laughs>
แล้วถูกลงเราเก็บอะไรกันแน่นี่โอ้ยไข่บนต้นไม้
ฉันเกิดมาเป็นไก่
ปัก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 กระตาก ใช่ไหม เฮ้ย
เพลงประจำห้อง
เฮ้ยจะวิ่งไปวิ่งไปโอเค
มานี้ ไหนกินดิ
ได้เวลากินปลาปลากระเป้าเฮ้ยปลาปลากระเป้ากินได้นี่หว่าโอ้เอาติดพิษ no
อ๋อยแต่ว่ามันติดพิษเนาะ
เออทีนี้เราก็รู้แล้วนะว่าปลาปลากระเป้ากินได้แต่ติดพิษก็คือกินไม่ได้แหละ
เออสรุปว่าคือกินไม่ได้
เออตายตายตายโอ้ยมึนด้วยอ่ะเวนเอ้ยกินไข่
มานี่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 ไอ้น้อง
เออกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
มานี่มานี่
โอเคสรุปว่าปลาปลากระเป้า กินไม่ได้ ต่อไปปลานิโมเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องต้องกิน ปลานิโมเอ้ยจะกิน
เออกินได้เนาะ
เฮ้ยปลานิโมกินได้กินได้
ไม่เป็นพิษด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้ปลาอะไรวะ ลาว ลาวแซลมอนหรือเปล่าวะ เออช่างมัน
อืม เรา
โล
เรา
เออกินได้
กินได้ทุกตัว
ก็แสดงว่าปลาปลากระเป้ากินไม่ได้อันเดียวนะ
นี่คงจะแง่นะ
เฮ้ยนี่มันอะไรกัน เฮ้ยฟ้าส่งอะไรพวกเนี้ย
อะไร
<laughs>
อ๋อ
จะส่งแอปเปิลพิษให้ข้าหรือ
อร่อยไหมล่ะ
ใช่เหรอใช่แอปเปิลพิษเหรอ
ไม่ใช่
นี่มันคืออะไร
หายแล้วล่ะเห็นไหม
ปักการ์ตูน เออ กินได้ แต่มันเพิ่มน้อยอยู่อะ กินปลาธรรมดาแหละดีที่สุดนะฮะ กินหมู
มันเป็นปลาสีสันปลาประดับ
กินหมูก็ได้ เอ้ย ตีหมู ตีหมู เฮ้ย จะเป็นอะไร <laughs> อย่าทำข้านะ
อืม
เฮ้ย เจ้าไม่ข้า เออ
พูดถึงว่า ชอบมากตรงดอกไม้ที่สุดเลยเพราะว่าแบบ เพิ่มมาเยอะมากจริงๆมาดูดอกไม้ไหม
ใช่ฮะ
มานี่
เออ ดูดอกไม้
มานี่
เฮ้ย ดอกไม้
ก็คงจะเป็นที่ชื่นชอบของแบบหลาย
ต้นไม้มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรวะ มีสองชั้นอะ
ๆเออ
เฮ้ย เดี๋ยว กระดูกมาก่อน ไม่จริง เป็นจุ๊บนะเป็นไง เมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เออเออ โอ้ยโอ้ย
นี่ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดอกกุหลาบ มันเปลี่ยนไป
เออไม่ใช่คือมันกลายเป็นดอกป๊อปปี้ไปแล้วใช่ไหม
เออ มันกลายเป็นดอกป๊อปปี้
แล้วกุหลาบจริงๆจะไม่มีค่ะแต่ว่าจะเป็นยาวๆอ่ะตรงสูงๆแทนแล้ว
เออ นี่ โคตรเซ็งดอกกุหลาบเลย
อันเนี้ยคือเออคืออันเนี้ย
มันจะเหมือนจริงมากกว่าเดิม เพราะว่าดอกกุหลาบจริงก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณฟ้า
มันก็มีแค่เนี้ย ถ้าจะให้เป็นดอกตอกจริงๆก็ไม่มีแล้ว
แล้วก็จะบอกว่าโอกาสที่เราจะมา ใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ย แล้วเจอดอกกุหลาบก็ไม่มีแล้ว ก็จะเจอดอกป๊อปปี้แทนใช่ไหมคะคุณฟ้า
ใช่พูดจริง
บางคนจะคิดว่าเอ้ยอันนี้มันเหมือนดอกกุหลาบมากกว่าป่ะวะ อันนี้เหมือนกว่า เหมือนของจริงแต่รู้สึกมันไม่ค่อยสวยไงไม่รู้ ดอกเดี่ยวๆน่าจะสวยกว่านะ
ๆมัน เออคือมันดูเยอะไปอะบางที
ใช่ ถ้าแล้วก็อันเนี้ย ถ้าปลูกออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยแต่ที่ชอบนี่ทานตะวันเนอะ
ถ้าตัดข้างบนก็หาย ตัดข้างล่างก็หาย
จะบอกว่าทานตะวันอะมันหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์
เออใช่ ดวงอาทิตย์อยู่ไหนวะ ขึ้นไปหาก่อน จุ๊บ กระตื้อตื้อตื้อ
ไม่คือลองทำ time set
นี่เหรอ เอ้ย อันนี้
ทำเซตกลางคืนดู
พระอาทิตย์
มันอาจจะหมุนกลับก็ได้
จุ๊บ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่นู่น ไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหน นี่ พระอาทิตย์อยู่นี่ เฮ้ย หรือมันไม่ได้หันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์วะ
มันหันหน้าเข้าหาแบบงั้นลองเป็นแบบเปลี่ยนกลางคืนดูไหมล่ะ
เป็นกลางคืนมันก็ยังส่องแสงอยู่นะ เอาจะเพิ่ม เนี่ย มันก็ยังหันที่เดิมนะ
เออ
อย่างนั้นก็คงไม่ใช่นะ
แล้วทำไมมันหรือว่ามันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นเลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นั่นคือดอกไม้ทั้งหมดที่เรา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะมา ใช่ปะวะ
ยังไม่หมด
นี่นะ นี่นะ
เนี่ยมีกุหลาบอันเนี้ย มาแทนเนาะ หญ้าอันนี้
เดี๋ยว ทิ้งของก่อน
คือไม่เข้าใจทำไมมันต้องหัดทางนั้นนะ
เฮ้ยฝนตกนอนได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวนอนก่อนนะฮะ
คือจะบอกว่าชอบมากเพราะว่าสวยมาก
ใช่มันสวยจุงเบย
นอนละ
นอน นอนนอนนอนกันเถอะ เย่ ฝนหายตกยังเนี่ยทำไมไม่หายวะ
หาย เนี่ยแล้วเราก็จะใช้ดอกไม้เนี้ยประกอบเพลงไม่บอกเธออาจจะทั้งหมดแต่ว่า
ใช่ เกือบทั้งหมดใช่ไหมอะ
เกือบทั้งหมด
ความจริงเพลงไม่บอกเธอก็มานานแล้วนะ เพิ่งจะมา อ่ะนะ ก็ไม่รู้ทำไม
ใช้
แต่เหมือนมันจะเป็นเพลง
ใช้ประกอบ
เหมือนเพลงไม่บอกเธอจะกลายเป็นเพลงคลาสสิกยังไม่รู้นะ เพราะว่ามันเหมือนมันจะฮิตตลอดเวลา แม้มันจะออกมานานแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีคนฟังอยู่มากมาย
อืม
เปิดปุ๊บเออรู้เลยว่าเพลงนี้เพลงไม่บอกเธอนะ
ไม่ตกยุค
ก็ยังเออใช่เขาเรียกว่าเพลงคลาสสิก จะแต่มันก็มันค่อนข้างจะใช่กับไม่ใช่
เนี่ยคอนเซปต์จะใช้เป็นดอกไม้เยอะหน่อยแต่ที่ความจริงสื่อความรักก็ใช้กุหลาบใช่ไหม ตอนนี้เซ็งกำลังเซ็งจิตตกอยู่
เอ้ยอยากกินไข่ อยากกินไข่
ว่าใช้ไม่ได้
ลูกไก่
ฉันเกิดมาเป็นไก่
มองมอง ปัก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 กระตาก What the fuck เลยอะ
วันๆไม่ทำอะไร มีดีแต่ออกไข่ ป๊อกป๊อก
เงียบ
ชอบลูกเจี๊ยบอะ
นี่มันไก่
ไก่ไก่เจี๊ยบ
ไก่สปินลาว You spin my head like round ใช่ไหม
ลูกไก่ งึบ
ตีไก่เลย เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูดิมีดอกไม้อะไรบ้าง เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันอันนี้ดอก เดิม
แดเลียไลออน
เออแดเลีย อันนี้เอ้ย
ป๊อปปี้
เออจะสอนคนที่เห็นหลายๆคนบ้าง อันนี้สอนสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะฮะ เวลา copy อย่างเงี้ยกด ไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะลูก
ลูกลื่นลูก
เออลูกลื่นลูกอะไรตรงเมาส์นั่นแหละไอ้ตรงกลางนั่นแหละเออที่มันหมุนหมุนอย่างเงี้ยเออ กดคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะ copy มาคุณฟ้ารู้ไหมฮะเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้ดอกป๊อปปี้นะคะ ต่อไป
บลูออกทริช
ดอก อ่านไม่ออกว่ะมัน
บูออกทริช
ใช่เหรอ
ออกเชล
ออกอะไรอันก็ไม่รู้
ออกชิลออกชิน
เหมือนปลาหมึกเลย
แรงเฟน
อันนี้เหมือนเห็ดเลยแล้วจุ๊บ อันนี้อะไรอ่ะ เอา ลีอัมอะไรก็ไม่รู้อ่านยากว่ะ
เอารูม เอารูม
เอาลุ่ม
เอารูม
เออช่างมันเถอะ คือดอกไม้ทั้งหมดที่เพิ่มมาก็มี
อาสูตรไบ
แต่ไม่ รวมอันนี้นะ
สูตรไบ
อันนี้ไม่รวม
อะไรอีก ทิวลิป
ทิวลิป
red tulip orange tulip
ทิวลิป white tulip pink tulip
white tulip pink tulip อะไรอีกอะ
อันนี้อะไรวะ
อาเร็ก
ออก
ออก
อะไรวะ
ออกไอ
ออกไอ
ไดซี่
ไดซี่
ไม่รู้
เดซี่เปล่า
เดซี่
<laughs> อันนี้
พอกันที
เออช่างมันเถอะ อันนี้ก็
ทานตะวันก็ sunflower
ใช่ sunflower ไป
แล้วก็ลีแลก ไม่ใช่ตอนลีแลกอะ สีม่วงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลีแลก
เออช่างมันเถอะก็คือดอกไม้ทั้งหมดก็มีเพิ่มมาเยอะอยู่นะ โอเคเราจะมาดูอะไรกันต่อดี เออแล้วก็จะบอกอย่างก็คือมี เขาเรียกว่าอะไรวะกระจกอะ
ไอ้พวกแผ่น เออ
กระจกสีเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่รู้คราฟไงเดี๋ยวเราจะมาลองคราฟกันพร้
แผ่นข้างล่าง ไอ้ฉันก็ชอบมาก
อมกันเลยเออมันสวยดีนะเนี่ยเหมือนใน กระจกสีเหลืองเหมือนในเอเธอร์เลยนะ เพราะว่าเอเธอร์มันจะมี คราฟกระจกทรายลื่นมันจะเป็นสีเหลืองๆอะเคยเล่นมาอยู่รอบหนึ่ง
เนี่ยคือ
กระจกสีนี่ก็สวยนะเดี๋ยว
ก็ชอบนะ
คราฟไงวะเดี๋ยวขอลองคราฟก่อน คือจะวาง เอาสีมาใส่เลยได้ปะวะ คือจะอ้าวไม่คราฟ คราฟไงวะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน ไม่ได้เล่นนานจัดอะ จนเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนเนี้ยเพราะว่าจะกะจะทำ MV กันนะฮะ Minecraft Crafting
แต่ละอย่างมันก็เริ่มมีสีสันขึ้นเพราะว่าเนี่ยรู้สึกมีพรมด้วยมั้ง่ใช่ไหม
กดเข้าไปปุ๊บรู้เลย ใช่ ใช ใช่มีผม
พรมอ่ะ
เฮ้ยคราฟไม่เป็นฝะ
เป็นเด็กมีพรม
นั่นมันเด็กมีปมแล้ว คนละอย่างกันเลย เฮ้ยมันไม่มีสอนงะ ทำไงดีอะมันไม่มีสอนนะ มันก็ไปหาเอากันเอง เพราะเราไม่รู้ ไม่ได้เล่นนานจัด มันน่าจะต้องใช้ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่
ไอ้กระจกจริงอ่ะมันก็สวยหรอกแต่ว่า มันใสเกินไป
ใช่ มันเพิ่มสีสัน ให้กับการเล่น Minecraft ของเราเป็นอย่างยิ่งเลย
ไม่คือมันไม่ได้เพิ่มแค่กระจกแบนๆเว้ยมันเพิ่ม
เออ
กระจก
เขาเรียกว่ากระจกอะไรวะ
กระจกก้อนๆ
กระจกมันมีเพิ่มกระจกทั้งกระจกก้อนแล้วก็กระจก แบน
แบนๆ
นี่นะ
เนี่ยมาดูเดะ
สีสวยสดใส โอ้มีสีดำด้วยคนล็อกเลย เพิ่มสีสันให้แก่คุณ
จะบอกว่าพรมก็มีไม่ใช่แค่ก้อนๆแล้ว
แล้วก็ ใช่
มาเป็นแบน
นี่อย่างเมฟอะ
ๆเราสามารถปูพ
เฮ้ยแล้วนี้คราฟไงวะ
รมแดงได้แล้ว
น่าจะ
ปูพรมแดง
เอ้ยเดี๋ยว เออ ปูพรมแดงได้ มันก็ ทำอะไรได้หลายอย่างอะนะ เฮ้ยจุ๊บอ้าวไม่ได้ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บทำไมไม่ได้วะ
สีมันก็เยอะด้วย
ทำยังไง ทำยังไงมันถึงจะออกมาเป็นพรมอะ ทำยังไงอะทำยังไงมันถึงเป็นพรม
จะบอกว่าชอบเพราะว่า
เฮ้ยเมื่อกี้
เวลาทำ MV เราก็จะทำได้แบบสม
เออจะนะวางสองอันเพิ่งรู้บรรลุธรรมแล้ว โอ้โห วางสองอันนะบรรลุธรรมเบย เออ แล้วก็เคลเปลี่ยนสีได้ด้วยจะบอก แม่งเป็นอะไรที่โคตร โคตรล็อกเลยอ่ะ
แจ่ม
นี่สีขาวของมันเลยเนี่ย
แจ่ม แฉดมแฉดมว้าว อะไรอ่ะ
เคล
ใคร
เออ เคเปลี่ยนสีได้นี่ก็ล็อกดีเนาะ เออโคตรเมฟเลย
หนังสืออะไรอย่างงี้ก็เพิ่มมาเยอะ
ฮะ อะไรนะ
หนังสืออะไรอย่างงี้ก็เพิ่มมาเยอะ
เออหนังสือ
ไฟ
นี่เคเปลี่ยนสี มันใช่เคหรือเปล่าวะ เริ่มสงสัย
เฟื่องทำพุยังไงวะ
ผู้ เคนะมาสอนผู้ มันต้องมี gunpowder แล้วก็มี firework star
จะอะไรต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สติ๊ก
แล้วก็มีกระดาษอะ
กระดาษ
ไม่ใช่ map นะ กระดาษ
paper ใช่
เออ ใช่
paper
gunpowder ยังไงวะลืมเดี๋ยวนึกก่อน วางอันนี้ไว้ข้างบนอันนี้ไว้อย่างนี้
วางไปมั่วๆเลยก็ได้นะ
นี่ไง สำเร็จ
แล้วมันใส่สียังไงแล้วมันใส่สียังไง
อ๋อวางอย่างนี้วางอย่างนี้ก็ได้ฮะ
แล้วมันใส่สียังไง
ใส่สี เดี๋ยว ใส่สี ใส่สี ใส่สียังไงวะ ไม่รู้อะ ใส่สีนี้ไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เอาไอ้เนี่ย gunpowder กะสีไปใส่ก็ได้ แล้วก็เอามาใส่ปะวะ
อ๋อ ใหม่แล้วก็สร้างใหม่ สร้างแทน gunpowder ไง
เออ เดี๋ยวดูก่อน น่าจะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ๊ะ อันนี้วาง นี่วาง นี่ไงได้แล้วสีแดงมาดูมาดูมาดู เข้าใจละเข้าใจละ
จะดูอะไรกันตอนนี้
นี่จุ๊บมืออันนี้สีขาวแต่มันไปไหนแล้ววะน่ะ อันนี้สีแดงป่าวะ
มันไปตู้มตรงไหน
นี่เป็นไง ระเบิด
เย้
ตั้งมันไปไหนวะ
มันเข้าเมฆไปอะ
เออ สวยเลย อันนี้พูดมันมีตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอมันพูดเรื่องผูกันทำไม
เฮ้ย ไม่ทำไม่เป็นไง
อ๋อ เออแล้วก็มี
แล้วมันแผ่วงรัศมี
ต้นไม้ที่เพิ่มมาต้นไม้ใหม่
ต้นป่าแอฟริกา
ๆเออใช่อันนี้ชอบนะ ชอบต้นมัน
แนวดิ
เหมือนไอเนี่ยในเรื่องชื่อเรื่องว่าอะไรวะ การ์ตูนอะ ที่มันมีซิมบ้า
คิงไลออน
เอ้ยเอากดผิด
ไลออนคิง
เออไลออนคิง เฮ้ยเนี่ยต้นแบบเนี้ย ที่อยู่ในการ์ตูนอะ เฮ้ยแต่ต้นนี้ทำไมมันสูงแมงแมง วางไหมวางไหม เฮ้ยมันสูงแบบนี้ทุกต้นเลยเหรอวะ เฮ้ย ชักงง เมื่อกี้ปลูกยังเตี้ยอยู่เลย แต่ทำไมสงสัยว่าต้นเนี้ยทำไมมันปลูกไม่ได้ หรือว่ามันเป็น อาจจะเป็นต้องปลูกในพื้นที่เฉพาะ อาจจะใช่ แต่ต้น
พื้นที่แห้งๆเลยเหรอ
นี้ปลูกได้ทุกที่ นะมั้งหรือเปล่าเนี่ยต้นนี้สวยดีต้นนี้
พื้นที่แห้งๆเลยเหรอ
มันแนวดิเฮ้ยเปลี่ยนสักทีได้ไหม มันมืดเกินไป โอเค แล้วพวกสีไม้อะไรเงี้ยก็เพิ่มเนี่ยไม้ ใหม่ๆเพิ่มมา
ไม่คือจะบอกว่ามันดูตลกนะบางที
ไม่ใช่อันนี้
เพิ่งดูต้นนี้ดิ อะไร
<laughs> มันดูเหมือนสร้างเอง อันนี้ดินของไบโอมอะไรวะ ไบโอมอะไรไม่รู้อะอันเนี้ย
ชื้นๆอ่ะ
ไบโอมเพิ่มมาเยอะเลยอะ
มันชื้นๆอ่ะเหรอ
ลำไม่ใช่ เนี่ยเช่นไออันเนี้ยมันใช่ไบโอมปะวะ อาจจะไม่ใช่แต่มันมีใบอยู่ไบโอมหนึ่งที่มันเป็นหินแบบนี้เลยคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วก็ลืมพูดอีกเรื่องนึงเอ้ยอะไรเนี่ย
มันสวยอ่ะ
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
ชอบพันมัน
ไอ้น้ำแข็งนะฮะ เฮ้ย
เออมันมีหลายระดับ
ไม่ใช่หลายระดับอันนี้อันแรก อันนี้ของเวอร์ชั่นใหม่เลยนะฮะ ถ้าเดี๋ยวดูก่อนว่า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาคลิปที่เจอเมืองเขาเรียกว่าเมืองไอซ์มาให้ดูด้วยนะฮะ
เป็นมือ
อาจจะสอดแทรกเข้าไปใน
มันเป็นไอซ์จริงๆอ่ะไม่ใช่หิมะ
คลิปนี้นะ เออ มันเป็นอันนี้เป็นน้ำแข็งเหมือนน้ำแข็งใสๆนะฮะ แต่อันนี้เป็นน้ำแข็งขุ่น อันไหน อันไม่รู้มันก็คล้ายๆกันนะฮะ
มัน
แต่มันก็สวยคนละแบบ มันก็สามารถ สร้างปราสาทน้ำแข็งได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรวะ ตามใจอิสระ อะไรพวกเนี้ยมันก็มีหลายแบบให้เราเลือกใช้ เผื่อจะทำ ปราสาทน้ำแข็งทำโฟเซนอะไรเงี้ย
<laughs>
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้มีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีพวกหนังสือน่าจะเพิ่มขึ้นมา ยังไม่ได้ติดตามดู คอยติดตามดูนะฮะ เดี๋ยวจะ ส่งคลิป จะลงคลิป อัปโหลดคลิปลงไป ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านะฮะ ก็รอติดตามดูกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้รายการ HSGR ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมดู อย่าลืมติดตามคอมเมนต์ สับตะไคร้ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย